ใครฆ่าพระเมสสิยาห์ พระเจ้าตรัสว่า นี่คือปัญญาของเรา แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าตรัสกับทิโมธีสำหรับทุกคนที่มีหูที่จะได้ยิน พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า บรรดาผู้ที่กล่าวว่าชาวยิวฆ่าพระเมสสิยาห์พูดถูกต้อง เพราะเรารู้จักกิจการทั้งสิ้นของมนุษย์ และในวันนั้นเราได้ทำให้ใจของพวกเขาแข็งกระด้าง เพื่อบรรลุจุดประสงค์ของเรา เพราะในสมัยของอับราฮัม แม้กระทั่งโมเสส เราได้สถาปนาประชากรของเราให้เป็นผู้ได้รับเลือก ให้ถวายเครื่องบูชาเพื่อชำระบาป ดูเถิด เราได้มอบพระบุตรองค์เดียวของเรา คือพระเมษโปดกที่ไม่มีจุดหรือมีตำหนิ ซึ่งทุกสิ่งเขียนโดยผู้เผยพระวจนะ ควรจะสำเร็จในบุตรมนุษย์ แต่สำหรับผู้ที่ร้องไห้ แต่ชาวโรมันได้ตรึงพระคริสต์ที่กางเขน ไม่ใช่ชาวยิว ฉันพูดแบบนี้ คุณขาดความเข้าใจและไม่รู้ว่าสิ่งที่ผู้เผยพระวจนะบอกไว้ ล่วงหน้าและเขียนไว้ในพระคัมภีร์แห่งความจริง เพราะว่าชาวโรมันได้ตรึงพระองค์ที่ไม้กางเขนจริงๆ และพระโลหิตของพระองค์ก็อยู่บนมือของพวกเขา เหมือนกับที่เลือดของพระองค์อยู่บนค้อนที่ตอกตะปู ข้าพเจ้าขอถามท่านว่า ชาวโรมันเปรียบเสมือนค้อนหรือผู้ที่ตีค้อน ใครมีความผิดมากกว่ากัน ผู้ที่ถือค้อนหรือผู้ที่วางค้อนไว้ในมือของเขา เราบอกคุณอย่างแน่นอนที่สุดว่าทั้งคู่มีความผิด แต่วิบัติแก่ผู้ที่ตีค้อนและวางมันไว้ในมือของเขา พวกเขาเป็นบาปที่ยิ่งใหญ่กว่า เพราะพวกเขาปฏิเสธองค์บริสุทธิ์และบริสุทธิ์ โดยดูหมิ่นพระองค์และขอให้ปล่อยฆาตกรให้เป็นอิสระแทน พวกเขาสังหารผู้ทรงอำนาจแห่งชีวิต แต่ผู้ที่มีสติปัญญามากกว่าก็รู้ว่าพวกเขาก็มีความผิดเช่นกัน เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ทุกคนมีความผิดไม่มีสักคนเดียวไม่มีเลย และด้วยเหตุนี้ยาฮูชัว พระแม่สิยาจึงถูกส่งมาเพื่อสิ้นพระชน เพื่อมนุษย์ทั้งปวง โดยวิธีนี้เป็นการปลดปล่อยมนุษยชาติ จากโซ่ตรวนที่ยึดพวกเขาไว้เป็นเชลย ปลดปล่อยพวกเขาจากเครื่องพันธนาการที่ผูกมัดเขาไว้ จนถึงการลงโทษบาปซึ่งก็คือความตาย ดังนั้น เมื่อพระแมสสิยาห์ถูกตรึงที่กางเขนสิ้นพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์แล้ว คุณก็จะต้องตรึงชีวิตของคุณ ในสมัยโบราณฉันนั้นด้วย คุณเป็นใคร ต้องพินาศไปพร้อมกับทางบาปของคุณ แล้วคุณจะเกิดใหม่อย่างแท้จริง พระฉายาของพระเจ้า